สวัสดีครับ ผมนะครับช่องหลบเมีย fishing นะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปตกปลากันที่ เป็น หมายธรรมชาตินะครับ คลองมหาสวัสดิ์นะครับทริปนี้นะฮะจะมีผมนะฮะ ไปคนเดียวก่อนนะครับผมเพราะว่าน้าอ้วนเขาติดธุระตอนเช้านะฮะเขาจะพาผบ.นะฮะที่บ้านนะครับ ไปทำธุระนะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จเร็วเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวครึ่งวันจะตามไปฮะ เพราะว่าหมายนี้เป็นหมายใกล้บ้านครับผม ถ้าขับรถจากบ้านจริงๆก็ประมาณสัก15 นาทีน่าจะถึงนะฮะ แล้วก็ เราจะไปลองไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวบ้างหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์และกดแชร์นะครับ และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยครับ
แล้ว
ไวว่ะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คลองมหาสวัสดิ์นะครับ เราก็มาถึงสักครู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็ได้ตีเบ็ดเตรียมพร้อมหมดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะฮะแต่ ดูจากหมายใกล้ๆก็มีตัวอยู่นะครับมีขึ้นมาอยู่บ้างนะฮะ เดี๋ยว ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ตัวเยอะไหมนะฮะไปดูกันครับ
60 บาทครับ
ตอนนี้นะครับ แขกไม่ได้รับเชิญก็มานะฮะ เขียวเลยครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะอาจจะต้อง ปิดคลิปเร็วหน่อยนะครับผม ปลาก็มีกินอยู่บ้างนะครับ แต่พอดีไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ เดี๋ยวค่อยดูตอนสรุปจบคลิปกันนะครับว่าได้ตัวไหมนะครับ ฝากรับชมกันจบด้วยนะครับอ๋อวันนี้นะฮะเราก็มากับ น้าต้นกับน้ายุ้ยเหมือนเดิมนะครับ ก็ น้ายุ้ยกับน้าต้นก็ได้ กระสูบขึ้นมาตัวหนึ่งด้วยนะฮะ แต่พอดีก็ยังไม่ได้ถ่ายไว้พอดีเปลี่ยนจังหวะช่วงเปลี่ยนเหยื่อพอดีนะฮะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนจบเหมือนกันนะครับ ว่ากระสูบได้ไซส์หรือเปล่านะฮะ เอาฝากติดตามชมกันครับผม
กินหรือตะหวาวะ
สว่างหรือเปล่า มาทั้งฝนมาทั้งฟ้าเลยครับงานนี้ จะมีปลาตอดนะครับเมื่อกี้นี้ แต่ก็หายไปแล้ว สงสัยตกใจเสียงฟ้า นี่นะครับ นี่ปลาเลยนะครับต้น ไม่ดีหรอกเสียงดังเพลงดังเดี๋ยวใส่ข้อความนี่นะครับ ต้องเปลี่ยนโปรแกรมนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากพอดีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยฮะ ก็เลยโอ้โหต้องเก็บครับถอยครับเดี๋ยว เราจะไปบ้านน้าอ้วนกันดีกว่านะครับสวนแถวๆบ้านน้าอ้วนเราจะลองไปตกชิงหลิวดูนะฮะจะดูดิว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมรับชมกันอีกทีครับผมโอ้โหโดนฝนกระหน่ำเละเทะเลยฮะ ฝากติดตามด้วยครับนี่นะครับผมอันนี้เป็นน้องเนยนะฮะเป็นเจ้าของบ้านนี้นะ พอดีมายืมสถานที่เขาตกเขาก็เลยลองตกให้เราดูนะใช้เบ็ดปักนะครับเนี่ยเอาไส้เดือนเกี่ยวเสร็จแล้วก็ปักไว้ข้างท้องร่องนะดูนะฮะได้ปลานางฟ้ามาครับนะผม มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะน่าจะเป็นโลถ้าใกล้ๆโลได้อยู่นะฮะ ครับผมเดี๋ยวจะดูต่อนะครับอันนี้น้องเนยนะฮะ โอ้โห เรามาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ตัวเลยครับผม ครับเดี๋ยวรับชมกันต่อนะครับ ปลาตะเพียนฮะ ชิงหลิวนี่ครับชิงหลิวสายสวยอยู่ครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อครับผม อันนี้นะครับน้องเนยนะครับเมื่อกี้หลังจากที่ได้ปลานิลมาหนึ่งแต้มนะครับนี่รอบนี้หนักเลยครับผม ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะฮะ
สูงสูงเลยสิลูก
นี่นะครับผม ฝีมือน้องเนยอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันต่อครับ
อยู่อิจฉาเนอะ
ครับมาอีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นปลาฉลาดนะฮะ ครับผมเดี๋ยวรับชมกันต่อครับได้อีกแล้วนะครับผม นี่นะฮะชิงหลิววันนี้ฮะปลาตะเพียนตัวใหญ่มากนะครับ น่าจะมีครึ่งโลนะฮะไซส์นี้นะฮะ ครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะ น้าอ้วนนะครับผม กำลังนะฮะกำลังลุ้นอยู่นะครับว่าปลาจะติดเปล่านะครับผม วันนี้มาแบบลูกทุ่งมากฮะเสื้อไม่ใส่ด้วยครับผม
มืดพอดีเลยนะเนี่ย
นี่ครับผมน้องเนยนะฮะ มีเบ็ดเหมือนกันนะครับใช้เบ็ดแบบปักเอานะฮะ
ห้องเดียวห้องสูง แค่นี้เองไม่ไกล นิดเดียวเอง สองห้องนอนล้าน 9 แสน รถเก่งอยู่ตรงนี้เอง ไม่ไกล
เดี๋ยวคอยดูนะอ้วนวัดกันนะครับผม
ปลาไหมวะ วิ่งมาอยู่เลย ไปแล้วเหนื่อย
เดี๋ยวรับชมกันใหม่นะครับผมติดตามด้วยครับผมครับ